ซีนแรกให้ด่าพ่อเลย
ก็คล้ายๆอยู่ ตอนนี้ตอนพูดอยู่ก็เก่งอยู่นะครับเนี่ย ปากแตกครับผม
จะ renovate ผับ
หน้าจอมันขึ้นนะ
มันเจ็บจังเลยอะไรเงี้ยแกทำฉัน ไอความรู้สึกดีๆแบบนี้ กูก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันว่ามันคืออะไร กูรู้แค่ว่าทุกครั้งที่กูเห็นมึงมีรอยยิ้ม กูก็มีความสุขไปด้วย
ปลายมันจะต่อกันนะ
เออเป๊ะอะไรก่อน
เขียนตัวจี
ได้กี่ take
ไหนไหนคือต้นฉบับ
อันนี้นะครับผมต้นฉบับทั้งหมดที่เราเขียนมาวันนี้ครับ ก็คล้ายๆอยู่นะครับ
ก็เป็นคลึงๆนะ
เออ
คล้ายคลึง ก่อนอื่นก่อนขอขอโทษ
ปากแตกครับผมเราร้อนเกินนะครับเป็นคนแซ่บๆต้องมีเรื่องนะครับ
Action มอส
เนื่องด้วยเป็นฉากแรกก็อาจจะมีตื่นเต้นแล้วก็เก่งๆบ้างนิดหน่อย ตอนนี้ตอนพูดอยู่ก็เก่งอยู่นะครับเนี่ย
Action
ผมโคตรเกลียดตัวเองเลยอะที่พ่อแบบเนี้ย มีความสุขมากอยู่ดีซีนแรกให้ด่าพ่อเลย เป็นคนยังไงเนี่ย
And action
มังกรแปลงสวนตรงเนี้ยมันมีปัญหาอยู่
ลองมองแบบยิ้มยิ้มอมยิ้มทีนึงโอเคพร้อมนะ and action
เคลียร์ให้เรียบร้อย ให้เรียบร้อยจริง
ถึงกับต้องทุบทิ้งเลยเหรอครับคุณอลังการ
ความทรงจำเหี้ยๆแบบนั้นอะกูจะเก็บไว้ทำไม
ไม่ใช่ว่าติดใจมังกรน้อยของกูแล้วหรอ
And action
ถึงกับต้องทุบทิ้งเลยเหรอครับคุณอลังการ ไม่ใช่ว่า ติดใจมังกรน้อยเอา
โอเคมา
ติดใจมังกรน้อยของกูแล้วหรอขนาดต้องถ่ายคลิปเก็บไว้อะ
พักผ่านไปเปลี่ยนพักเลย
พ่ออยากจะ renovate ผับ
And action
ฮัลโหลพ่ออยากจะ renovate ผับ
หน้าจอมันขึ้นนะน่ะโอเคครับ Action
และมาวันนี้ก็ต้องเก็บอยู่ในใจ ความรู้สึกข้างใน แม้ว่าวันเวลาจะผ่านจะหมุนไปนาน
เก่งนักใช่ไหม ที่มาจีบผู้หญิงที่กูชอบอะ ผู้หญิงที่มาหาวันนั้นน่ะ แฟนเหรอ
เปล่า
ไปเห็นว่ามังกรอะไปเดินกับผู้หญิงคนหนึ่งเราก็เลยรู้สึกว่า ปาหินถามทางเพื่อจะแบบว่าเฮ้ยคนนั้นคือใครอะไรเงี้ยแต่คำตอบที่เราได้รับนะมันมันหนักเกินไปที่เราจะรับไหว
ครูมันกูเอง
แกทำฉัน
อยากบอกเธอเหลือเกิน อยากบอกเธอเหลือเกิน ว่ารักเธอ รักเธอขนาดไหน อยากบอกเธอทุกวันแต่ไม่รู้ว่าเธอจะได้ยินไหม ในวันที่สายเกินไป